เจ้าของร้านเขาบอกว่าปลาหนึ่งตัวก็กินไม่หมดแล้วค่ะ เธอสั่งมาสองอย่างเนี้ยเธอต้องให้ได้ห่อกลับบ้านแน่นอนเลย <laughs> เขาว่าไว้อย่างนั้นเดี๋ยวเรามาลองดูกันนะคะบอกโอนจ๋า นั่งหนาวหนาวด้วย หิวด้วย โมโหด้วยอุ้ยไม่ใช่โมโหหิวค่ะ <laughs> เนี่ยดูหน้าตาเพื่อนสาว วิวโชว์หน่อยวิวสวัสดีค่ะ น่ารักนะ
หน้ากล้องใหญ่มากเลย แต่ว่าทำไมทำไมกล้องมันทำให้หน้าใหญ่
เดี๋ยวอาหารมานะคะท่านผู้ชมจ๋าเนี่ยงานน้องหกไว้มือ จะกินให้ดู วันนี้กินข้าวนอกบ้านนะคะ จูกาและสวัสดีจ้าจากออสซี่นะคะ หวังว่าทุกท่านทั่วโลกสุขสบายดี เจอเจอกับบุหงาอีกแล้วนะคะท่านผู้ชมจ๋าวันนี้อากาศที่วัดวิกตอเรีย สิบสี่ องศาค่ะเรียเรียเรียแปลว่าหนาวหนาวหนาวนะคะ แต่เราก็ไม่หวั่นแม้วันมามาก หมายถึงหิวข้าวค่ะ ตอนนี้อยู่บ้านเพื่อนสาวอยู่นะคะท่านผู้ชมคะดูบรรยากาศรอบๆจ้ารอบๆรอบๆเมลเบิร์นนะมันสวยๆเนาะ วันนี้จะไปกินข้าวเที่ยงกับเพื่อนจ้าไปกินร้านมาเลเซียร้านนี้นะคะท่านผู้ชมเป็นร้านประจำแล้วมันก็อร่อยได้เยอะคุ้มค่าคุ้มราคาเดี๋ยวถอดแว่นก่อน ท่านผู้ชมจะได้มองเห็นชัดๆ ตอนนี้กำลังจะไปที่ร้านอาหารชื่อว่าร้านมาเลเซีย เดี๋ยวบุหงาจะนำพาเอาบรรยากาศ ในเมืองเล็กๆน้อยๆที่ที่ไปเนี่ยมันอยู่ไกลจากเมืองประมาณ ยี่สิบ ยี่สิบ กิโลค่ะ แต่ว่ามันก็เป็น small city เนาะเป็นเมืองเล็กๆ มีตึก ตึกเยอะค่ะท่านผู้ชมจ๋าเดี๋ยวบุหงาจะถ่ายเอาบรรยากาศสวยๆ งามๆละออมาแชร์กับ ท่านผู้ชมแล้วก็อาหารอร่อยๆจะไงจะไงตะตัวน้องเนียงาเลยจ้ะก่อนที่จะไปดูร้านอาหารบุหงาก็ขอฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด subscribe และก็อย่าลืมกดระฆังออยในงาฟังด้วยจ้าแม่บางโปนจ๋าตะตัวน้องเนียงา
โอเค
นี่จ้าดูสิคะพี่น้องจ้าบางโปนจ้าดูตึกราอาคารเนี่ยแถวนี้นะคะหน้าตาของ เมลเบิร์น ขับรถด้วยมีเพื่อนมาถ่ายวิดีโอให้ด้วย สวยไหมจ้าสวยไหมดูสิข้างบนนะดูสิคะ เนี่ยดูข้างๆข้างหน้าก็ได้ มีรถมอเตอร์ไซค์ด้วย เนี่ยค่ะ ข้างในร้านอาหารมีเยอะแยะเลย แถวนี้เป็นแหล่งศูนย์รวม แต่ก่อนมันยังไม่มีตึกนะ
ใช่เดี๋ยวนี้เขามาทำใหม่
เมื่อสองปีก่อนโควิดเนาะเขาเพิ่งมาทำหลังโควิด ร้านอาหารเยอะเลย
นี่อพาร์ตเมนต์นะคะอพาร์ตเมนต์
เนี่ยเจ้านี่ เนี่ยร้านขายเหล้าส่งจ้า
ฝนตก ฝนตก
บรรยากาศฝนตกจ้าแต่เราก็ไม่หวั่น มีร้านค้าร้านอาหารเยอะแยะหลากหลายเชื้อชาติเผ่าพันธุ์ให้เลือกหากินได้ตามอำเภอใจเลยจ้ะ แต่ร้านนี้มันถูกมันมันถูกใจทั้งรสชาติแล้วก็ราคาแล้วก็ปริมาณค่ะ งานและเพื่อนก็อยู่
ฝนกำลังตกนะคะ
จากแหล่งตรงนี้ประมาณคนละสิบกว่านาทีจ้า ไฟเขียวราคาท่านผู้ชมจ้า ครูบอกว่าไฟเขียวให้ไป ก็ถามนักเรียนในห้องเนาะ
นึกว่าไฟเขียวให้หยุด
แล้วไฟแดงล่ะไฟแดงให้หยุดนักเรียนก็ตอบ
ไป
แล้วไฟสีส้มล่ะนักเรียนตอบว่าให้เร่งความเร็วไปเลยค่ะครู โอ้ทำไมไม่ไป
โอ้ย
ไปทำไม เดี๋ยวเรากำลังจะไปหาที่จอดรถนะคะ อันนี้รถไฟรถเทรนไปในเมืองตัวเมลเบิร์นนะจ๊ะ รถรางจ้ะแล้วจ้าเลี้ยวแล้วจ้าเลี้ยวแล้วจ้า คนเยอะค่ะวุ่นวายแต่ก็ไม่ถึงกับวุ่นวายมากมาย หาที่จอดก่อนจ้าไม่เอาบองปูนจ้าเลี้ยวเฮ้ยเลี้ยวเฮ้ยเลี้ยวก็แปลว่าเลี้ยวนะจ๊ะ ดูสิคะ จอดสามชั่วโมงห้ามเกินสามชั่วโมง เจอแล้วเจอแล้วจ้า
จอดสามชั่วโมงแล้วทำยังไงต่ออ่ะ ถ้าเกิดเราเลยอ่ะ เราโดนค่าปรับไหม
เราโดนสิคะ ห้องน้ำก็มีบริการฟรีนะคะเนี่ยใช่หรือเปล่าวะ
<laughs> ใช่
เออ อะไร ร้านสวย beautiful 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 restaurant เจ้าของร้านใจดีมากเลย สวยมากขอบคุณค่ะ ชมว่าสวยด้วยพอ ไหนอะคน
พี่มึงอ่ะ อันนี้มันอันเดียวเหรอ หรือว่ามันเหมือนกัน อ๋อ เหมือนกัน
ไหนอะ
ไม่ได้เปิดความร้อนอ่ะ
เอ็งจะกินอะไร
น้องดู
เห็นแล้วก็น้ำลายไหล เอาข้าวมันไก่ให้ลูกสาวอยู่นะ นี่ไง ที่อยากได้อยากกินมากที่สุดเลยก็คือเมนูปลาปลาจ้า ชูชี
Ready?
Yes กินอะไร
กินอะไรกินปลาปลาอร่อย
ใช่แล้วปลาอร่อยใช่แล้ว
ปลาอร่อย
ที่นี่อร่อย
อันนี้อะไรอ่ะ ปลา
Sambal
I would like to order steam one. Steam.
Steam no good.
No good. Okay.
This kind of fish steam no good. This one freshwater fish they imported from Taiwan.
ต้องเอาทอดอ่ะทอดกรอบอ่ะแล้วก็ราดพริกอ่ะ
What about this?
Okay.
This one is okay.
Mm.
Okay, can we have this one?
More people order this three.
Okay, we would like to order this one. Possible?
Yeah.
Thank you.
อ่ะทำไมทำไม ทำไม
And what they come with rice?
Yeah.
ทำไมไม่เอาน้ำซอสเนี่ยเหรอ
Okay. เอ่อน้ำซอสเหรอ
เออนั่นมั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 น
มีแต่ไขมันเนาะ อันนี้ดีกว่ามั้ง มีพริกด้วย แบบคล้ายๆปลาผังพะแนงน้ำลายไหล
อืมยังไงก็ได้แล้วก็ข้าวเปล่า
อันนี้นะ เอาไหมล่ะ
ยังไงก็ได้สักอันหนึ่งอ่ะ
โอเค can we change again?
Okay.
Uh this one please.
This one.
This one.
This one.
Yeah.
อยาก
Yeah.
What would I come with the rice?
Yeah.
Okay, plain, just plain rice.
Mm.
Okay, we like to order this one.
And
And what else new?
one more thing enough. One more dish enough. Can finish.
Yeah.
<laughs>
<laughs> That's so big.
Hello. 隨便坐啊，我坐邊度自己坐。
เห็นพี่ไหม
เห็นเห็น
เห็นพิมพ์ไหม
โอ้ยมันสูงเกินไป
ไว้จับหน่อย
จะไปได้ยังไงในเมืองมันมันเย็นแล้ว
ได้ปะ
เห็นเห็น
มาเลยจ้าบางโปนนี่ค่ะ
เห็นเต็มเลย
น่าอร่อย
OK ไหม
โอเคค่ะ
Haven't eat. Okay, okay ค่ะ
No, no, I'm try, I try, I can try. Hang on, hang on, wait, wait, wait.
Good. อ ร่อย
So good. อร่อยมาก Yes. อืม ออกเปรี้ยวนิดนึง แต่ถ้ากินกับข้าวก็คงจะอร่อยนะโมเดลจ้ามาบาโปนผักผักบุ้งผักผักบุ้งจานใหญ่ๆโตๆแซ่บๆหลายๆมีบักพริกพร้อมเห็นบ่คะ นี่ผัดผักบุ้งนะคะ
คาคิดดอกยายหมวย
อ่า
กินข้าวกินข้าวหิวข้าว
ข้าวกินปลา
กินข้าวกินข้าวหิวข้าว
ใช้ช้อนกลาง กินร้อนช้อนกลางเนาะ
อืมจ้า
จ้าแม่มาปนอาหารเที่ยงนะคะ ตอนนี้เวลากี่โมงแล้วเนี่ยเดี๋ยวดูนาฬิกาก่อนจ้า
บ่ายโมง
อ่าบ่ายโมงสามนาที ช้อนใหญ่คำก็ต้องใหญ่อ้าปากก็ต้องใหญ่ด้วยนะ อืม อร่อยมากมายเลยจ้าบาปอนจ้าโมโม โหดูสิคะผักบุ้ง ยั่ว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 ไหมจ้า
เขาไม่มีน้ำพริกน้ำปลาให้เนาะ
นี่ไง
พริกน้ำปลาน่ะอันนี้มันหวานหวานไหม
เปรี้ยวเลยไม่เปรี้ยวมากหรอกแต่ว่าผัดผักบุ้งจะถูกกว่า
เอาเหรอ เขาใส่พริกเผาให้อ่ะ
อ๋อ
หน้าจอมันจะดับเราเราเราลองแตะปุ่มมันอ่ะ ว่า